Bew pakorn ช็อปรับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมีRobux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผมคลิปนี้เราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลงโหมดใหม่กันทุกคน เป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึง มันไม่เรียกยากหรอกก็เรียกว่าเลือดมอนเลือดบอสเนี่ยเยอะมากนะครับ 999 ทีเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีมกันว่าใช้ทีมอะไรในการลงนะครับ ซึ่งโหมดที่เราจะลงกันก็คือนี่เลยครับ Spiral Trial นั่นเองนะครับนี่เป็นโหมดที่โอ้โหเลือดบอสเยอะมาก แล้วก็เป็นโหมดที่ต้องเอาไว้ EVO ตัว Godly ของเราด้วยนะครับ มันก็คือของ EVO อันนี้นะ แล้วก็จะเป็นตัวที่ไว้ทำ quest ด้วยนะครับ พวกไอโหมดอันเนี้ยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมกันว่าทีมเป็นทีมอะไรเนาะ ทีมนี้นะครับตัวละครหลักของเราตัวแรกกันเลยนะครับผมก็เป็นริมูรุนั่นเองเนาะริมูรุเป็น damage หลักสำคัญของทีมนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นตัวของแกมมี่เนาะแกมมี่เนี่ยก็จะเป็นตัวต้นเกมนะครับเอาไว้เล่นต้นเกมเลย แล้วก็จะเอาไว้เป็นอาหารสำหรับตัวของริมูรุด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของชิมอนชิมอนเนี่ยที่เอามาเพราะว่าจะเอามาทำ quest ของ Godly Trial นะครับเผื่อใครที่กำลังมองหาตัวทีมทำ quest อยู่เนาะก็เนี่ยครับมันจะมี quest อันเนี้ยที่ต้องเอาตัวของชิมอนนะครับไปวางในด่าน แล้วก็ต้องชนะด้วยนะ 10 ครั้งนะครับ ก็อันนี้เอาไปนะ แต่ถ้าถามว่าถ้าทำ quest เสร็จแล้ว 10 ครั้ง แล้วต้องการเล่นต่อ เอาตัวอะไรมาแทนได้ ก็แนะนำว่าเป็นตัว สาย support นะครับกัน stun เพราะว่า บอสสามารถ stun เราได้เนาะซึ่งน่ารำคาญมาก ตัวที่กัน stun 2ตัวที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นซูบารุนะครับซูบารุเนี่ยสามารถเอา stun เอา debuff ของเพื่อนมาเป็นของตัวเองได้ ก็คือตัวเองก็จะโดน stun อยู่คนเดียวนะครับเพื่อนจะไม่โดนเนาะตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเมอร์ลินนะครับผมเมอร์ลินสามารถกัน stun ได้ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนนะครับเป็นตัวที่ดีมาก อันนี้ผมแนะนำส่วนตัวเป็นเมอร์ลินแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าใครจะใช้ตัวของซูบารุก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนจะชอบใช้เลยเนาะต่อมาก็จะเป็นตัวเงินนะครับผมตัวเงิน 3 ตัวนะครับ3ตัวเลยนะต้องพูดว่า 3 ตัวจริงๆ 2 ตัวก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำ3ตัวแล้วกัน เพราะว่ามันก็จบ เร็วพอๆกันนั่นแหละไม่ต่างกันมากประมาณนาทีห่างกันนาทีหนึ่งเนาะอ่ะก็เป็นไอดอลกับบูมานะครับแล้วก็จะเป็นตัวอย่างโรบิน แต่ถ้าถามว่าไม่มีโรบินได้ไหมได้ใช้เป็นจินโฮนะครับจินโฮเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวเงินระดับ Celestial เนาะสามารถใช้แทนโรบินได้นะ แต่พอดีผมมีโรบินผมก็จะใช้โรบินไปก่อนแล้วกันนะครับทีมนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูกันใน map กันเลยเนาะว่า จะเป็นยังไงนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าการเล่นเริ่มต้นเนี่ย wave แต่ละ wave ของเขาเนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือ 1 wave จะมีเวลาทั้งหมด 3 นาทีถึงจะสามารถ skip wave ได้นะครับถ้าแบบว่ารู้สึกว่า wave มันนานไม่ต้องแปลกใจนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าไปใน map เดี๋ยวจะพาไปดูว่า เล่นยังไงเนาะเราจะไม่วางตัวเงินเป็นอันดับแรกแน่นอนนะครับป่ะ
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับผมกลัวแบตเสื่อมนะครับผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยครับผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ 10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
โอเค เราเข้ามาใน map กันแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำกันก็คือเราจะวางแกมมี่นะ แต่การวางเนี่ยเราจะวางแบบครั้งห่างๆกันหน่อยนะ จะไม่ใกล้กันนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ วางแบบนี้ประมาณนี้นะ เอาแบบห่างๆกันหน่อยเนาะ6ตัวละครนะครับผม มันจะมี bug อย่างหนึ่งนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์คือผมอะปิดเอฟเฟกต์ไว้แล้วแต่มันเปิดก็ รอให้เขาแก้นะครับ วิธีปิดก็อย่างนี้นะครับ พอเราวางครบแล้วเราก็วางตัวเงินต่อนะครับ3ตัวเลย แล้วก็อัพตัวเงินไปเลยนะครับ กดอย่างนี้ไปเลย auto upgrade เนาะอย่าลืมหลบ damage บอสด้วยนะครับบอสทำ damage ใส่เราได้นะ ถ้าเลือดตรงนี้มันจะมีขวามือเนาะ หายหมดเลยนะครับ เราจะค้างอยู่หน้าสีดำๆแล้วก็มีข้อความขึ้นนะครับ ซึ่งต้องออกเข้าเกมใหม่ <laughs> เสียเวลานะครับ พยายามหลบให้พ้นนะทีนี้เดี๋ยวเราจะวางริมูรุกันนะครับ นี่เราวางก่อนเลยแล้วกัน พอเงินครบเดี๋ยวมันวางให้เนาะ พอวางริมูรุทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ skill ริมูรุกันใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะครับริมูรุนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีง่ายๆแล้วกัน อย่างแรกเลยเราจะเริ่มต้นจากการเลือกฟอร์ม ซึ่งเป็น True Dragon แน่นอนนะครับทั้งหมดก็จะมี skill ทั้งหมด 5 skill เนาะ skill แรกนะครับ skill crafting skill crafting คือการเรียนรู้ skill นะครับเป็นการเรียนรู้ skill เรียนรู้ธาตุอะไรอย่างนี้นะ เป็นการกดเรียนเนาะต่อมาก็จะเป็น reality warping ก็คือเป็นการเปลี่ยนสีธาตุนะครับก็จะส่งผลต่อการเอาไว้ทำไอ้ skill crafting นั่นแหละ ต่อมา soul อันนี้เดี๋ยวผม ใช้คำว่ากินถาวรแล้วกัน เป็นการกินถาวรเพื่อเพิ่ม damage ให้ตัวเองนะ อันนี้กินเพื่อเรียนรู้กินเพื่อเรียนรู้นะ และอันสุดท้ายคือ True Dragon กินเพื่อที่จะให้ กลายเป็นร่าง Two Dragon โอเคนะครับ ซึ่งมันจะต้องมีค่าคอร์สที่1ล้านประมาณนั้นเนาะก็ค่าอัพนั่นแหละ1ล้านนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะทำก็คือเปลี่ยนธาตุก่อนเนาะซึ่งเราจะเปลี่ยนธาตุไฟนะครับ เพราะเราไม่มีธาตุไฟนะอย่างแรก เราจะค่อยๆไล่ไปทีลำดับนะครับนี่เราก็อย่างนี้วางใส่เลย แล้วเราก็กินเพื่อนนะครับ โดยใช้การเรียนรู้ กินเพื่อเรียนรู้ ตอนนี้มาโดน stun กินเพื่อเรียนรู้เอากด airline นะทุกคน แล้วก็กดปึ้ง เราก็จะได้ธาตุแสงแล้วก็ธาตุตัวของธาตุไฟมานี่เห็นไหมธาตุไฟตรงนี้ กินใช้ธาตุไฟไปนะครับ แล้วก็ได้ตัวของธาตุแสงมาด้วยโอ้ย stun อีก <laughs> เนี่ยมันจะน่ารำคาญตรงนี้ทุกคน นี่ได้ธาตุแสงมาด้วยอ่ะทีนี้เมื่อกี้เราเปลี่ยนสีธาตุไปเราก็โดนบอสด้วยเหมือนบอสก็จะเปลี่ยนสีตัวธาตุเนี่ยเป็นธาตุไฟด้วยนะครับ หมายความว่าเวลาถ้าอัพตันหมดแล้วเนี่ยริมูรุก็จะตีเข้าแรงขึ้น แต่ผมไม่รู้ว่ามันแรงขึ้นขนาดไหนนะ แต่ผมเห็นว่ามันเลือดมันลดฮวบก็น่าจะแรงขึ้นแหละเนาะอ่ะเมื่อกี้เรากินตัว เดิมตัวนี้ไปใช่ไหมครับ เราก็วางเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ทำวน loop ครับ ก็คือเปลี่ยนธาตุก็จะเป็นธาตุน้ำแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ กินแบบเดิมนะครับ กินเพื่อเรียนรู้ก่อนนะ แต่ทีนี้ถ้ารู้สึกว่า ตัวเองเริ่มช่ำแล้วแหละ ก็ใช้กินถาวรไปพังๆก่อนก็ได้เนาะแต่ต้องกินถาวรในตอนที่ตัวของแกมมี่เนี่ยสามารถวางได้ 12 ตัวนะครับอย่างเช่นผมวางได้ 12 ตัวได้แหละ ผมจะวางไว้รอบนอกอย่างนี้แล้วกันเนาะ กินอย่างนี้นะครับอ่ะเป็นไง ก็ระหว่างรอเพราะว่า skill ตัวของริมูรุมันมี cooldown นะครับต่อไปก็จะเป็นพืชเนาะก็วางแบบนี้ นะครับแล้วก็ กินเพื่อเรียนรู้นะครับ แล้วก็กินถาวร รอบนอกแบบนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไป แล้วก็วางใหม่อีกทีนึงเนาะตอนนี้ริมูรุเรียนรู้อะไรไปแล้วบ้างเรามาดูกันนะครับ skill crafting นะก็มาดูน้ำเรียนรู้ไปแล้วเนาะ พืชเรียนรู้ไปแล้ว อันนี้เป็น perfect seal เราเหลือเรียนรู้มืดอันเดียวนะครับ ก็รอเปลี่ยนธาตุนะ ระหว่างนี้เรามาดูเงินเงินเราตันหรือยังเงินเราตันแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยวมันจะไปเร็วเกินไปเนาะเรามาเปลี่ยนสีกันก่อนดีกว่า สีเปลี่ยนเป็นมืดเนาะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็กินเพื่อเรียนรู้รีบๆกดหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ กินแบบถาวรเพื่อเพิ่ม damage แบบนี้ แล้วเราก็วางใหม่อีกทีหนึ่ง ทีนี้ไอ้รอบนอกเนี่ยเราจะกินแบบถาวรไปเลยนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราจะเป็นการอัพทุกคน เรากด F ตรงนี้มาก่อนหรือจะยังไงก็ได้นะ อัพให้ตันนะครับ อัพตรงนี้นะ อัพให้ตันเลยนะ ตัวนี้อยู่ตรงไหนคือเหมือนจะเป็นตรงนู้นนะ ประมาณนี้อัพไปเลย ประมาณอันนี้ 3 ตัว เราอัพตัน 3 ตัวก่อนแล้วเรามาดูกันว่าเราใช้ไอ้ Two Dragon เนี่ยไอ้สิ่งที่เราไอ้เงินต้องการเนี่ยมันถึงประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้ดูTwo Dragon นะครับในการที่จะกินตัวที่อัพตันนะครับ อย่างนี้อ่ะอันนี้นะครับ กินไปโอเค ประมาณนี้แล้วก็กินอีกกินอีกนะครับ กินเรื่อยๆเลย แบบนี้เนาะตอนนี้ได้เงินประมาณ 600,000นะครับก็กินอีกเนาะกินอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กินอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ 900,000เนาะก็อีก10,000นะครับเราก็up ไปก่อนอย่างเงี้ย สัก4-5ขั้นก็ได้นะครับยังไงก็ได้อยู่แล้วแล้วก็กดกินทูดากอนนะครับ แบบนี้กลายเป็นร่างทูดากอนแล้วนะ ทีนี้เราจะวางแกมมี่ให้ครบนะครับ ที่เรากินไปเมื่อกี้นะครับ กี่ตัวกี่ตัวก็ตาม แล้วก็ใช้ในส่วนของ skill crafting นะอย่างนี้เรากดไปเลยครับตั้งแต่อันแรกไล่ตั้งแต่อันแรกนะครับ ในระหว่างที่เราเรียนรู้ skill เรากด กินถาวรไปด้วยก็ได้นะครับ จะได้แบบ cooldown รอ cooldown เนาะนี่เราก็เรียนรู้ไปเลยนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็จะน่ารำคาญหน่อยนะครับ ตรงที่มันมัวโดน stun นะครับพอเรียนรู้ skill ครบหมดแล้วใช่ไหมครับมันจะมี skill หนึ่งโผล่มานะครับก็คือ skill นี้นะอย่ากดนะครับผมเพราะถ้ากดปุ๊บทั้งตัวละครทั้ง map เนี่ยจะหายไปทันทีนะครับพยายาม boost กินแบบถาวร boost ให้ตัวเองแล้วค่อยกดนะครับอย่าลืมวางตัวของชิมอนด้วยนะครับ ถ้าจะทำ quest <laughs> อย่าลืมด้วยนะครับเราก็กินอันนี้ไปก่อน แต่ถ้าเราทำ quest ชิมอนเสร็จแล้วนะครับ แนะนำว่าให้กดไปเลยเนาะแต่ว่าถ้ายังทำไม่เสร็จเนี่ยอย่าเพิ่งกดนะครับ อย่ากดเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะลบชิมอนออกแล้ว quest จะไม่เสร็จเอาเราก็กินไปเรื่อยๆครับระหว่างนี้เนี่ยเราก็อัพตัวละครอย่างริมูรุไปเลยนะครับตอนนี้เลือดบอสก็เริ่มลดแบบหวบๆแล้วครับตอนนี้ <laughs> เริ่มลดแบบรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ wave 10แล้วเนาะจริง ๆ ถ้าทำได้ไวกว่าผมจริง ๆ มันทำได้ไวกว่านี้นะ แต่ ตอนนี้ที่ผมทำช้าเนี่ยเพราะว่าต้องบอกทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเริ่มเข้าใจแบบสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยสามารถทำได้เร็วกว่าผมแน่นอนนะครับเราก็กินตัวเงินไปนะครับ ยกเว้นตัวชิมอนนะเนี่ยไอตัว stun เนี่ยแหละครับตัวน่ารำคาญที่สุดละสำหรับผมนะเราก็กินไปเลยครับ damage ตอนนี้ครับ 22B แล้วเราก็จะกินถาวรอีกตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้เรียบร้อยครับ ก็กินเสร็จแล้ว damage จะอยู่ประมาณ 22B แต่ทีนี้ถ้าเราทำ quest ชิมอนเสร็จแล้วเรากด skill ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้แค่ 23B นะครับมันจะไปมากกว่านี้เยอะเนาะซึ่งมันก็จะเคลียร์บอสได้ไวกว่านี้เยอะด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้ริมูรุจัดการบอสอย่างเดียวเลย แล้วก็ถ้าถามว่ามีทีมอื่นไหมนะครับ ก็มีทีมอื่นนะ แต่ว่ามันจะจบช้ากว่าทีมที่ผมเอามาเล่นให้ดูเนาะซึ่งช้ากว่าริมูรุแน่นอนนะครับ นอกจากว่าจะมีตัวที่โกงกว่านี้ตอนนี้บอสก็เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ จะมีร่างนี้ด้วยนะ2ร่างนะครับ รอได้เลย เพราะต่อให้เปลี่ยนร่างยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ ไม่รอดอยู่ดีตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ เลือดเหลือ30ล้านละ30 ทีสิ เรียบร้อยหาย นี่เลยครับประมาณนี้จบที่ wave 12 นะครับ แล้วก็ 12 นาทีเนาะจริง ๆ ทีมเนี้ยที่ผมแนะนำเนี่ยจริง ๆ มันจบเร็วกว่าที่เราที่อยู่ในคลิปนะครับ แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยต้องคอยบอกด้วยจะได้แบบทุกคนจะได้เข้าใจนะครับผมมันก็จบประมาณนั้นเนาะก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการลงโหมดใหม่เนาะอย่าง Spiral Trial เนาะใครที่มีทีมที่เร็วกว่านี้ก็สามารถที่จะบอกผมได้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้เนาะจะได้ไปลองกัน แล้วก็แนะนำคนที่มีทีมเหมือนกับทุกคนโอเค ถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ เจอกันครับผม